ครับสวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับ Boonchoo Channel ครับผม เอาพี่น้องครับมื้อนี้บุญชูกะสิพาพี่น้องนี่มาเลือกมาชมเอาเบิ่งเอางงามๆเลยครับพี่น้องครับจากต้นทอนฟาร์มนะครับเนาะก็ถือว่าเป็นคลิปแรกของอ่าการเปิดศักราชใหม่ในปีหกเจ็ดนะครับเด้อผู้ใดหางงามๆพันธุกรรมดีๆไปเลี้ยงอยู่นะครับเนาะอยู่ที่นี่มีให้เลือกให้ชมนะครับเนาะอ่าอย่างหลายเลยครับสำหรับต้นทอนฟาร์มนะครับก็อยู่ที่บ้านหนองไม้ตายตำบลทุ่งนางโอกอำเภอเมืองจังหวัดยโสธรนะครับเนาะผู้ใดมองหางัวพันธุกรรมดีอยากจะเริ่มตั้งฟาร์มในปีนี้นะครับเนาะอ่ะกะมาเลือกมาชมเอานะครับพี่น้องครับอยู่นี่เดี๋ยว Boonchoo สิพาเบิ่งนะครับเนาะอ่ะกะสิมีทั้งลูกผสมแล้วก็เลือดร้อยเด้อครับพี่น้องแต่ว่าคลิปนี้ก็จะเปิดราคาลูกผสมให้เบิ่งก่อนเนาะเนี่ยจังเสียลูกผสมนะครับตัวใหญ่ๆอ้วนๆนี่แหละครับพี่น้องถือว่าเกรด A เลยแล้วก็ผู้ใดอยากจะชมคลิปงัวเลือดร้อยเดี๋ยวก็จังเบิ่งอีกคลิปหนึ่งเนาะจะเอาสองคลิปให้พี่ให้น้อง อ่าได้เลือกได้ชมเบิ่งแบบจุใจไปเลยนะครับ เอาผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ Boonchoo Channel แน่นะครับก่อนอื่นก็จะพาไปทักทายกับทางเจ้าของฟาร์มครับสวัสดีครับพี่ต้นครับ
สวัสดีครับ อ่าเป็นคลิปของปีใหม่นะครับปีนี้ปีหกเจ็ดนะครับเป็นคลิปแรกของต้นทอนฟาร์มนะครับ
ครับ
วันนี้ก็จะมาเปิดลูกผสมท้องนะครับแล้วก็จะมีคลิปเลือดร้อยอีกคลิปหนึ่งนะครับ
ครับผม
ครับ
อ่าลูกผสมอยู่นี่ท้องทุกตัวป่ะพี่ต้น
อ่าจะมีตัวแรกครับตัวแรกนี่เป็นสัตว์รอบแรก
อ๋อ
อ่ารอบสองรอบหน้านี่ก็จะผสมแล้วนะครับ
ไอ้พวกตันๆนี่ท้องหมดแล้วเนาะ
ท้องแยกเพศทั้งหมดเลยนะครับแยกเพศนอก
ครับ อ่ะนี่นะครับใส่แยกเพศนอกให้พร้อมแล้วก็ตัวนั้นน่าจะใส่ร้อยหกสิบกว่าเนาะพี่ต้น
ร้อยหกสิบห้าครับตัวนั้น
ร้อยหกสิบตัวใหญ่มากนะครับ
ถ้าบุญชูมาจำได้ไหมครับตัวที่อยู่ที่เสาพอดีเขาซื้อลูกไปแล้ว
โอ้ ครับ
ตอนนี้เขาก็มาท้องกับน้ำเชื้อพ่อดังเลยนะครับ ซีที
อ่ะ
หนึ่งทับเจ็ดแยกเพศ
ครับ
นี่ครับกำลังอ้วนเข้ามาแล้วเห็นไหมฮะ
ให้ผลงานจ่ายลูกสวยขึ้นกันนะครับตัวนี้ก็ได้
ตัวนั้นขายไปแสนแสนนิดๆนะครับตัวตัวแรกเขานะครับ
อ่ะ อ่ะตัวนั้นเป็น เอฟ สอง นะพี่ต้น
ใช่ครับตัวที่ขายไป เอฟ สอง
อ่ะพี่ต้นฝากช่องทางติดต่อหน่อยครับ
อ่าเบอร์โทรนะครับศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หก สี่ เจ็ด เก้า เจ็ด หนึ่งนะครับ
ครับ
แล้วก็ ไอ ดี ไลน์ผมเบอร์นี้ Facebook ต้นทอนรุ่งเรืองยานยนต์ขีดต้นทอนฟาร์มครับ
อ่ะนี่แหละครับพี่น้องสำหรับคนที่เข้ามาเบิ่งคลิปแรกนะครับพี่น้องเป็นอย่างคือต้นทอนรุ่งเรืองยานยนต์อันนี้เพิ่นขายรถน้ำนะครับผู้ใดอยากได้รถไปแกงว่าอยู่นี่มีให้เนาะพี่ต้นเนาะ
ครับมีครับมีคอกมีอะไรครบหมดเลยครับ
เออ ครับนี่แหละ
พร้อมมาไปส่งวัวได้เลย
นี่รถมีหลากหลายให้เลือกพี่น้องมาเลือกเอาเอาตัวแรกจะเอาตัวไหนครับ
เนี่ยครับเดี๋ยวเอาตัวที่ไม่ท้องก่อนครับตัวนี้ตัวเอกของผมเลยครับเป็นลูก
โอ้ มิ
เค เอฟ หกแปด
เป็นลูกหกแปดนะครับพี่น้องตัวนี้มีมีตัวนี้ตัวเดียวยังว่าท่านท้อง
ครับ ยังครับแต่เลี้ยงมาตั้งแต่เล็กๆถ้าบุญชูจำได้เป็นตัวเล็กๆเลยนะครับ
อ่าตัวนี้เป็นเป็นสัตว์เหรอเนาะ
ตัวนี้เป็นสัตว์แล้วครับรอบหนึ่งนะครับ
อ่า ลำตัวยาวมากพี่ต้น
ยาวแล้วก็เม็ดสีดีนะครับเป็นลำตัวที่หนึ่งดูนะครับขนานเป็นกล่องไม่ขีดเลยนะครับ
ครับ อ่าเอาไทยเบื้องทางแถวขนาดนะครับจะได้เห็นลำตัวยาวนะครับเนาะตัวนี้น้องเขาอายุกี่เดือนแล้วพี่ต้นครับ
ตัวนี้ได้สิบเจ็ดเข้าสิบแปดเดือนครับ
สิบเจ็ด สิบแปดเดือนเป็นลูกของพ่อ
ครับ เค เอฟ หกแปด ครับ
เค เอฟ หกแปด นะครับเด้ออ่ะเบื้องมุมนี่ดูความสมส่วนนะเห็นจะชัดครับนอก
สวยมากครับดู
นอกนี่ย่างตั้งนะครับเนาะเออ
ครับ
อันนี้ซื้อไปแต่ละตัวยางเข้าสนามประกวดได้เลยพี่น้องครับ
ตัวนี้เป็นแบรนด์ของผมเองนะครับนายทีที
นายทีที
เบอร์แปดสิบหก
เป็น เอฟ หนึ่ง พร้อมใบ
ครับ เอฟ หนึ่ง พร้อมใบครับ
พร้อมใบนะครับพี่น้องครับอ่ะนี่แหละตัวใหญ่ๆสูงเท่าไหร่ครับพี่ต้นตัวนี้
ตัวนี้หนึ่งร้อยสี่สิบบวกครับ
หนึ่งร้อยสี่สิบบวกนะครับแนวหลังเดี๋ยวให้เบื้องแนวหลังนะครับเด้ออ่ะเบื้องจากด้านหน้าไปนะครับเนาะเบื้องชัดๆอันนี้เป็นงัวอ่าถือว่าพันธุกรรมที่ก็สุดยอดแล้วนะครับเนาะ
ครับ
นี่แหละ
เอาไปเดินประกวดได้เลยครับตัวนี้
ฟาร์ม นี่แนวหลังยาวๆหนอกตั้งๆนี่ครับขวนก็จับสวยๆเลย
ยืนนิ่งมาก
นี่นะครับ
ดูก้อนเนื้อท้ายนะครับมะนาวตัดเห็นเห็น
อ่ะ อ่ะนี่นะครับเป็นงัวที่สีแดงเข้มแดงใหม่นะครับเด้อเอามุมนี่นี่เหลี่ยมเลยแหละพี่น้องครับถือกับแดดซะแล้ว พี่ต้นนั้นน้ำมันพืชทาป่ะเนี่ย
<laughs> มีแต่คนถามอย่างเงี้ยแหละครับเอ๊ะบุญชูถ่ายไปนี่เอาน้ำมันทาหรือเปล่าหรือไปแต่งหรือเปล่านะครับ
เออ ครับผม
แต่เวลาคนเข้ามาดูที่ฟาร์มจริงๆโอ้มันสวยจริงๆ
สวยจริงๆนะครับตัวจริงที่สวยก็ในกล้องเห็นอีกคุณเด้อพี่น้องพี่ต้นตัวตัวนี้เปิดไว้ที่เท่าไหร่ครับ
ครับ ครับ เปิดรับต้อนรับปีใหม่เลยนะครับ
ครับผม
เก้าหมื่นเก้าพัน ครับตัวนี้
อันนี้เก้าหมื่นเก้านะครับพี่น้องเด้อ
ครับ ถ้าเป็นเมื่อก่อนสองแสนอัพ
ครับผมนี่เก้าหมื่นเก้ามาเบิ่งเอาผู้ใดหาพันธุกรรมดีๆอยู่นะครับเนาะ
ครับ
เออนี่เบิ่งเนื้อตัวมันนะครับพี่น้องครับ อ่ะ พวกหลายๆคนอาจจะอยากจะเบิ่งขอขาแข้งขานะครับละเอียดดีเลยแหละเอา เบิ่งแนวนี้นะครับ
ดูข้อขาตั้งดีมากนะครับจิกดีนะครับครบ
ดูอ่ะดูมุมสูง
นมสวยชีสกระชับ
ครับ
สวยมากครับ
อันนี้ใส่ร้อยสี่สิบกว่าเด้อครับพี่น้องเด้อ
ตาหนุ่มตาหนอ คนจุงผมร้อยแปดสิบสองครับ
ผู้จุงนี่สูงร้อยแปดสิบสองนะครับถือว่าสูงใกล้เคียงกับบุญชูได้ร้อยแปดสิบสองเลย อ่ะนี่
ดูดูอีกฝั่งหนึ่งไหมอ่าดึงดึงอีกฝั่งมาให้หน่อยจุง
อ่าให้เบิ่งอีกฝั่งหนึ่งนะครับ เออ
ดึงมาทางนี้หน่อย
ดูท่าเดินท่าเบื้องก้าวขาชีกะกระชับดีได้แหละพี่น้องครับนี่
ครับ
อ่ะหัวเจ้านี่เรื่องตำนี้นี่หายห่วงเด้อพี่น้องเด้อ อ่ะผู้ใดหาพันธุกรรมดีๆอยู่นี่เบื้องทางนี่พี่น้องเออ อ่ะนี่นะครับเนาะดูมุมนี้เก้าหมื่นเก้าเด้อพี่น้องเด้อ
เก้าหมื่นเก้าครับ
อ่ะเก้าหมื่นเก้าเบิ่งเอา
พร้อมพร้อมส่งให้นะครับ
พร้อมส่งให้นะครับเด้ออันนี้ส่งทั่วประเทศนะครับพี่น้องครับอยากจะได้ยุไกลยุไกลภาคเหนือภาคใต้ก็โทรพูดคุยสอบถามอ่าการเรื่องการส่งอีกที่หนึ่งนะครับเนาะ
ครับ
อ่ะ นี่
ดูนะครับดูหน้าอกดูไหล่หน้าที่แบบสวย
พี่น้องเบิ้งมุมนี้นะครับเด้อให้เบิ้งทั้งหน้าแล้วก็กับแนวหลังไปน้ำนะครับนี่เบิ้งชัดๆอ่ะให้เห็นทุกส่วนชัดๆเลย งัวเกรด เอ อยู่นี่นะครับหายห่วงอยู่แล้วนะครับเนาะ
ครับ
อ่ะนี่ นาย ที ที เอฟ หนึ่ง พร้อมใบตัวนี้นะครับ อ่ะ อ่ะเอาไปจอดแล้วครับเดี๋ยวจะพาเบิ้งงัวอ่าท้องมานี่
อ่าเดี๋ยวเรามาดูวัวท้องกันนะครับ
มีแต่ตัวใหญ่ๆนะครับตัวจริงนี่อ้วนๆบึกๆเลย
ครับ
อ่ะ นี่นะครับเด้อ อ่ะเดี๋ยวให้เพื่อนเอาตัวนี้ไปเก็บก่อน
ตัวนี้
อันนี้เป็นโล้นธรรมชาติพร้อมเด้อพี่น้อง
ตัวนี้ล้นธรรมชาตินะครับ
โล้นธรรมชาติ
ตัวนี้ท้องอยู่กับวีโก้วีโก้สองล้านแยกเพศนะครับ
อันนี้ทองกับวิโก้สองล้านแยกเพศ พวงหางยางไงครับผม อันนี้เป็นในลูกตัวที่เท่าไหร่ครับพี่ต้น
ตัวที่สองในท้องครับ
ลูกตัวที่สองเด้อพี่น้องครับ
ตัวแรกนี่เป็นลูก เค เอฟ สามหนึ่ง ขายไปตัวนั้นขายไปแสนเอ็ด
อ่ะ อ่ะ
นะครับตัวแรก
กับลูกตัวแรกขายไปแสนหนึ่งหมื่น
จ่ายลูกแสนนะครับตัวนี้
ได้ลูกเรือนแสนนะครับตัวนี้เนาะ
ครับ
อ่ะเบิ้งมุมนี้ก่อนนะครับพี่น้องเออ นี่เดี๋ยวจะเบิ้งใกล้ๆแบบนี้นี่เบิ้งความลึก ความเหลี่ยมนะครับ
ดูความหนาความลึกนะครับ
เอออันนี้หล่นธรรมชาติสวยๆเลยครับผม อ่ะนี่ ตัวนี้ทองกับวิโก้แยกเพศจักเดือนแล้วก่อนพี่ต้น
ตัวนี้ได้สามเดือนกว่าครับ
สะสามเดือนกว่าพี่น้องนึกว่าท้องเจ็ดเดือน เออ
<laughs> พี่นี่อ้วนมาก
อ้วนปกครั้งเลยพี่น้องครับ
<laughs> มีแต่คนบอกว่าผมสูบลมเข้าไปบอก
แล้วก็เดี๋ยว เออ นี่นะครับเด้อครึ่งว่าท้องสามเดือนนะครับเด้อเดี๋ยวให้เบิ้งทั้งอ่าค้นหางนะครับเนาะค้นหางกับอ่าช่วงอ่าท้ายเขาเนาะครับพี่น้องครับอ่า นี่นะครับ ไม่มีปัญหานะครับส่วนสูงน้องเขาอยู่ที่เท่าไหร่ตัวนี้
ตัวนี้ร้อยสี่สิบห้าครับถึงร้อยสี่สิบเจ็ดครับ
ร้อยสี่สิบห้าได้ ร้อยสี่สิบห้าร้อยสี่สิบเจ็ดเอาเบิ้งมุมนี่ตัวนี้พี่ต้นเปิดเท่าไหร่ครับ
ตัวนี้เปิดไว้แปดหมื่นเก้าครับ
อ่ะแปดหมื่นเก้านะครับพี่น้องต่อรองเอา
รับประกันท้องนะครับ
อ่ะประกันทองให้นะครับตัวนี้เขาเป็น F เอฟ หนึ่ง เนาะ
ตัวนี้ยังไม่ได้จดครับยังไม่ได้ตีพอดีเอ่อเขาท้องก็เลยยังไม่ได้ตีแต่ผมเวลาคลอดแล้วผมตีเป็น
ยังไม่ได้จด
เอฟ หนึ่ง ลูกเป็น เอฟ สอง ให้ได้ครับ
ครับผมอ่ะคอขาแข้งขาเป็นยังไงเหยียดเหยียดบ่พี่น้องเอออันนี้ท่านในตีเบอร์เด้อพี่น้องครับ อ่ะยังว่าท่านในตีเบอร์เบิ่งเอาหน้าชีดเป็นยังไงพี่น้องเอาเบิ่งเอาชัดๆนี่แหละครับผม อ่ะ นี่เบิ่งแนวหลังเบิ่งขวน
จ่ายลูกมาก็เป็นล้นธรรมชาติเหมือนแม่เลยนะครับ
ใกล้ๆ อ่ะลูกตัวแรกก็ก็ล้นธรรมชาติใช่ไหมครับ
ถ้า เดี๋ยวผมส่งไปให้บุญชูบุญชูค่อยอให้พี่น้องดูที่ที่ที่คลิปนะครับเดี๋ยวส่งรูปลูกไปให้ดู
อ่ะ เออ ครับผม อ่ะเดี๋ยวรูปลูกที่ขึ้นไปหน้าจอตรงนี้เด้อพี่น้องเด้อ
ครับว่าสวยขนาดไหน
อ่ะนี่นะครับ นี่ผลงานจากแม่นี่นะครับเด้อ เอาเบิ้งอีกครั้งนึงครับเออนี่ตัวนี้แปดหมื่นเก้า พี่น้องหนาลึกๆจนที่จูดินนะครับเนาะ
คนที่เอาไปตั้งฟาร์มใหม่เนี่ยโอเคเลยครับผมบอกเลยครับ
ครับผมอ่ะเบิ้งมุมนี้บัดนี้พี่น้องครับนี่ใส่ร้อยสี่สิบห้าถึงร้อยสี่สิบเจ็ดนะครับส้นสูง อ่ะนี่เบิ้งเอาใกล้ๆชัดๆนี่แหละครับผม จัดท่าให้สวยๆนะครับนี่แหละ อ่ะหูสันๆบามันจมูกดำๆสวยเลยตัวนี้ลึกมาก
ลึกครับลึกมาก
ตัวใหญ่ๆเอามาเบิ้งตัวจริงเอาเด้อพี่น้องครับมันตัวใหญ่
นี่นี่เพิ่งสามเดือนกว่านะครับนี่ท้อง
เออ พี่น้องนึกสภาพถามมันหกเจ็ดเดือนหรือทองไก่ขวดมันสิอ้วนสำใดนะครับ ได้ให้เบิ้งทางโค้นหางบอกง่ายเลยโค้นหาง นี่ อ้าวดูทุกมุมไปเลยนะครับ อ่านี่แค่ตัวที่สองครับผมเบิ้งชัดๆพี่น้องครับ ตัวต่อไปครับผม
ปีใหม่ให้ดูยาวๆ
เออเบิ้งยาวๆไปเลยพี่น้องครับเบิ้งแบบจุใจไปเลยเอาเดินลูก ตัวต่อไปทรงเดียวกันเลยนะครับเด้อย่างหนานะครับเนาะ
ตัวนี้อ่าตัวเขาเป็นลูฟัสสามสามสาม
ตัวนี้เป็นลูกของลูฟัสสามสามสาม
ครับแล้วก็มาท้องกับ แจ็คหนึ่งหนึ่งหนึ่งทับห้า
ท้องกับแจ็คหนึ่งหนึ่งหนึ่งทับห้า
แยกเพศนะครับ
ตัวนี้แยกเพศให้พร้อม
ตัวนี้ท้องได้สามเดือนกว่าจะเข้าสี่เดือน
ตัวนี้เป็น เอฟ หนึ่ง นะพี่ต้น
เอฟ หนึ่ง ครับ เอฟ หนึ่ง ดูท้องนะครับ
มี เขามีใบหรือยังครับตัวนี้
มีใบเรียบร้อยครับ
ตัวนี้ เอฟ หนึ่ง พร้อมใบเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวให้เพิ่นดันมาก่อนนะครับเนาะ
ท้องใหญ่หน่อยเดินยากหน่อยนะครับ
เออ ออกมาเลยนะครับ
โอเค
เออ ตัวนี้เป็นลูกของรูฟัสสามสามสาม
ลูฟัสสามสามสาม
เดี๋ยวให้เพิ่นจัดทาให้นะครับ อ่ะนี่เบื้องมุมนี้ก่อนพี่น้อง ตัวอย่างลึกนะครับเนาะ อ่ะ เบื้องมุมไกลๆนะนะครับ นี่ อ่ะ เออเพิ่นจัดทากัน ตัวนี้ท้องกี่เดือนแล้วพี่ต้น
ตัวนี้จะเข้าสี่เดือนแล้วครับ
ท้องจะเข้าสี่เดือนนะครับตัวนี้เป็นท้องแรกหรือเปล่าครับ
ท้องแรกครับเป็นวัวสาวท้องแรก
อ่ะตัวนี้เป็นงัวสาวท้องแรกเด้อครับเด้อ ส่วนสูงอยู่ที่
ร้อยสี่สิบห้าเกือบร้อยสี่ร้อยสี่สิบเจ็ดได้ครับตัวนี้
ร้อยสี่สิบห้าถึงร้อยสี่สิบเจ็ดได้เด้อพี่น้องครับ อ่ะนี่ ผู้ใดอยากได้งัวท้องแรกอะมาเอานะครับเนาะเบิ่งความลึกอ้วนคือกันเด้อครับตัวเมื่อกี้ครับผมนี่เบิ่งไกลๆเบิ่งชัดๆนะครับเนาะ อ่ะ เดี๋ยวแต่เบิ่งทางถ่ายนะครับคุณจัดถ่ายไปน้ำนี่ ถ่ายยังเต็มๆสังเกตท้องบ่พี่น้องครับท้องบักใหญ่เลยนะครับเนาะนี่ เบิ่งถ่ายเบิ่งอ่าโคนหางเบิ่งแผ่นหลังครับ อ่ะเบิ่งให้ชัดๆไปเลย
ดูหนามากนะครับนี่ขนาดจะเข้าสี่เดือนเองนะครับ
นะครับ อ่ะ นี่นะครับเด้อเอาเบื้องหนังคอนะครับ นี่ ดูมันข้อเบื้องบกเผานะครับ อ่ะ นี่เออเราจะถามราคาให้นะครับตัวนี้
โอเค
เอา ตัวนี้พี่ต้นเปิดที่เท่าไหร่ครับ
หนึ่งแสนสามหมื่นแปดพันบาทครับ
ตัวนี้แสนสามหมื่นแปดพันนะครับย้ำนะพี่น้องทองแยกเพศนะครับตัวนี้
ตัวเขาก็เป็นนอกนะครับเป็นลูฟัสสามสามสาม
ครับ ครับ นี่สายนอกเลย
แล้วก็มาท้องกับแจ็คหนึ่งหนึ่งหนึ่งทับห้าแยกเพศ
ครับ นี่ตัวใหญ่ๆนี่แหละครับผมอ่ะเพิ่งเอา นะครับเนาะ
หนาๆตันๆ
หนาๆตันๆลึกๆเลยนะครับ
ดูหลังขึ้นไปนอนได้เลยครับ
<laughs> เบื้องแผ่นหลังเบื้องไกลๆพี่น้องครับนี่ เบื้องไกลๆเบื้องชัดๆอ่ะ
หนาจริงๆ
ดูเล็บนะครับนะนี่เบื้องซาๆชัดๆเด้อพี่น้องเด้ออาจจะโดนๆจักหน้อยอยากให้เห็นชัดๆนะครับเนาะอ่ะให้ดูอ่าอีกข้างหนึ่งนะครับ เดินมันจะเดินมันละมันนั่นตัวใหญ่นะครับพี่น้องมันอ้วน
<laughs> หนักท้องไป
มันหนักท้อง เออเอาเขาไปจอดเลยก็ได้ครับกะ เบื้องข้างเดียวแล้วก็แล้วนะครับอ่ะ
<laughs> เดิน แนทดึงดึงยาวๆไป
เออ
ไป
เดินเดินลูกเดิน
เดิน
เดิน อึ๊บเดินเดินลูกเออนี่ยางแล้วนี่เบิ้งอีกข้างหนึ่ง
เออ หมูตอนอ้าวได้ได้
นี่นะครับเนาะ สามสามสาม อ่ะ
เป็นลูฟัสสามสามสาม
นี่รูฟัดสามสามสาม อ่ะมาเอามาคัดเลือกเอาพี่น้องครับมักตัวไหนมักสไตล์ไหนนะครับมักพอพันธุ์ไหนนะครับเนาะเออ มาเอา เอาสำหรับผู้ที่มักงัวงามมักเบิ้งนะครับเนาะมักเบิ้งอยากได้ไปเลี้ยง คือพ่อมีเงินพ่อมาเอาครับผม อ่ะนี่ ของดีมิตรของดีทั้งนั้นล่ะ อ่ะ นี่สามตัวแล้วเดี๋ยวจะพาดูตัวต่อไปครับผม
ไป
ไปลูกเอาจะให้เบิ้งเทียบใส่กันนะครับเด้อเบิ้ง
อ้วน อ้วนจนไม่อยากเดิน
มันอ้วนมันยางยากเด้พี่น้องครับนี่ อ่ะเบิ้งมุมไกลๆกว้างๆนะครับเด้อเราจะพาเบิ้งตัวที่สี่กันนะ ลึกขึ้นกันนะครับเนาะ
ตัวนี้อ่าอ่าเขาเป็นสายอาปาเช่หนึ่งทับห้าศูนย์นะครับ
อ๋อ
แล้วก็มาท้องกับแจ็คหนึ่งหนึ่งหนึ่งทับห้าแยกเพศเหมือนกันนะครับ
อ่าท้องท้องคือกันกับตัวเมื่อกี้เด้อพี่น้องเป็นสายของอาปาเช่
ใช่ครับตัวนี้ ท้องได้สองเดือนกว่าแล้วครับ
อ่ะนี่นะครับออกโดบนู่นเลย เออตัวนี้ท้องได้สองเดือนกว่านะครับ
จะเข้าสามเดือนแล้วครับ
จะเข้าสามเดือนท้อง
ดูนะครับดูความหนาดูความตันของเขา
โอ้ ตัวนี้หนาดีพี่น้องครับส้นสูงแล้วก็ร้อยสี่สิบเท่าสี่สิบห้าถึงบ่
ประมาณร้อยสี่สิบห้าครับเป็นวัวเฟรมกลางๆเพราะว่าเป็นเป็นลูกแรกนะครับ
สี่สิบ ประมาณร้อยสี่สิบห้า ครับผมอันนี้เป็นงัวสาวทองแรกเฟรมกลางๆนะครับ
ใช่ครับ
อ่ะ
วัวสองตัวเมื่อกี้นี้ตัวตัวเมื่อกี้กับตัวนี้วัวได้ยี่สิบกว่าเดือนนี้นะครับประมาณยี่สิบ
ตัวนี้ตัวนี้ยี่สิบเดือนยังพี่ต้น
ประมาณนี้ครับประมาณยี่สิบยี่สิบเอ็ดเดือนครับ
ประมาณยี่สิบยี่สิบเอ็ดเดือนพี่น้อง นี่ อ่ะผู้ใดหาแบบนี้อยู่นะครับเนาะยี่สิบยี่สิบเอ็ดเดือน อ่ะเดี๋ยวจะพาดูอ่าด้านหน้านะครับเนาะ นี่อ่ะโอ้ย่างสดเลยพี่น้องวางว่าสาวอยู่
สวยมากครับตัวนี้เป็นอาปาเช่หนึ่งทับห้าศูนย์สายเขานะครับมาท้องกับแจ็คหนึ่งหนึ่งทับห้า
ครับ นี่เบื้องแผ่นหลัง
แยกเพศ
อ่ะ
เราต้องการคัดให้ออกมาเป็นตัวเมียครับ
ครับ
เลยใส่ เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ หมด
อืม นี่นะครับสายพัฒนาตรงแบบนี้พี่น้องครับใส่พอนอกแยกเพจเก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ให้เลยนะครับเนาะ
ครับ
อ่ะเบื้องมุมไกลๆนะครับ แล้วละ
ดูตัวนะครับเหลื่อมไม่ใช่ทาน้ำมันนะครับเหลื่อมจริงๆ
อ่ะ เหลี่ยม เหลี่ยมมาครับพี่น้อง เออนี่ตัวนี้พี่ต้นเปิดเท่าไหร่ครับ
ตัวนี้เปิดไว้ หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน ครับ
แสนสามหมื่นห้าพันเลยพี่น้องครับเอานี่แสนสามหมื่นห้าพันนะครับเนาะ
รับประกันท้องนะครับ
ดูมุมนี้อันนี้ประกันทองให้ครับแยกเพศเด้อพี่น้องเด้อพอนอกพร้อม
แยกเพศนอกหมดเลยครับ
ครับผมอ่ะเบื้องท่าเดินครับผม อ่ะดูอีกด้านหนึ่งครับ เออ นี่นะครับ โอเค อ่ะ อ่ะเบื้องด้านขวาเป็นไงพี่น้องไปไหน โอ้มุมนี้พี่น้องครับ นี่แหละ อ่ะเอาผู้ใดหาของดีงามอยู่พี่น้องครับมาเลือกเอานะครับเนาะ นี่มีความลึกแล้วกันหนังหนาพร้อมครับหนังหนาย่นๆเลยตัวนี้
ใช่ครับ
นะครับ นี่เบื้อง
เหลี่ยมตัวดีมาก
แข้งขาคอขานะครับ อ่ะ นี่เบื้องไทยนะครับ ให้เบื้องค้นหางใหญ่ๆนี่แหละเอา อยากได้มาเลือกเอา
ดูดูหนังคอนะครับดูคอที่หนามาก
นี่เป็นสันเป็นสันเลยพี่น้องหนังข้อกระได นะบักพร้าวใหญ่ๆไล่กว้างๆอ่ะเบิ้งมุมนี่เออเอาหนึ่งแสนสามหมื่นห้าพันตัวนี้นะครับเนาะ
ใช่ครับ ราคามาคุยกัน
ราคามาคุยกันได้
ราคานี้ผมส่งให้พร้อมนะครับ
ครับผม
ส่งให้ถึงหน้าบ้านเลย
อ่า
ถึงฟาร์มเลยครับ
ครับผมเปิดคอกรอได้เลยพี่น้องครับ
เปิดคอกรอได้เลยครับ
อ่ะ
เรื่องวัคซงวัคซีนผมทำให้หมดแล้วนะครับ
ครับผมอ่ะเรื่องอาหารการกินการดูแลการจัดการนี่หายห่วงครับพี่น้องครับ
ใช่ครับ
อ่ะนี่ขันเป็นโรงแรมกับระดับห้าดาวครับผมอยู่นี่ <laughs> อ่ะนี่อ่ะตัวต่อไปนะครับพี่น้องครับไปดูไซส์ใหญ่ไซส์ยักษ์นะครับเนาะ
สวยจริงๆครับตัวนี้ ครับตัวนั้นตัวเอกครับ
เออ
ตัวนั้นท้องกับ ซี ที หนึ่งทับเจ็ดแยกเพศ
ครับผม
น้ำเชื้อหมื่นหก
เฉพาะค่าน้ำเชื้อกับหมื่นหกแล้วพี่น้องครับ
ครับ
อ่ะตัวนี้ไซส์ร้อยหกสิบกว่านะครับเดี๋ยวจะพาเอามาเบิ่งชัดๆนะครับเนาะตัวใหญ่มาก
ร้อยหกสิบห้าตัวนั้นตัวเขาเป็น
ร้อยหก สิบห้า
ซี วาย ศูนย์เก้าหก
เป็นลูก ซี วาย ศูนย์เก้าหก
ครับผมเห็นลูกตัวแรกออกมาจ่ายมาสวยมาก
ครับ
ก็เลยมาใส่กับน้ำเชื้อแยกเพศนอก ซีทีหนึ่งทับเจ็ด
อืม
แยกเพศเลยนะครับตัวนี้
ครับผม อ่ะพี่น้องเดี๋ยวให้เพื่อนเอางอกมาให้กันเนาะเดี๋ยวพี่ให้เบิ้งมุมกว้างๆไว้นะครับเด้อมักตัวใดนะครับเนาะนี่เป็นคลิปยาวๆไปเลยลูกผสมเนาะคลิปกระสีประมาณยี่สิบนาทีนิดๆนี่แหละครับผม
ให้เห็นชัดๆครับ
เดี๋ยวเห็นชัดๆเอออ่ะโอเคโอเคแล้วเอออ่ะตัวนี้เป็นงัวอ่าเฟรมบักใหญ่นะครับพี่น้องครับวัวไซส์ใหญ่เลยเอาใจเบิ้งมุมนี้จะได้เห็นความสมส่วนนะครับเนาะนี่
ดูดูดูความสูงสูงกว่าคนจุงนะครับคนจุงในร้อยแปดสิบสอง
คนจุงนี่สูง คนจุงสูงร้อยแปดสิบสองนะครับพี่น้องอ่ะ
โอเคตูมสวย
เอออ่ะพี่ต้นอีกทีหนึ่งตัวนี้ท้องกี่เดือน
ตัวนี้ท้อง ซี ที หนึ่งทับเจ็ด แยกเพศได้ประมาณห้าสิบวันครับจะเข้าสองเดือน
ประมาณ อันนี้คือตรวจท้องให้แล้วเนาะ
ตรวจท้องเรียบร้อยครับ
อ่ะเกือบเกือบสองเดือนแล้วเด้อพี่น้องครับ
รับประกันตัวไหนบอกท้องคือรับประกันท้องให้ครับ
รับประกันท้องให้นะครับเนาะ
ครับ
สูงนี่ร้อยหกสิบห้านะครับพี่น้องอ่ะเป็นลูกตัวที่สองผลงานลูกตัวแรกนี่อ่า
เดี๋ยว
ขายไปกันเลื่อนแสนคือกัน
ใช่ครับเดี๋ยวส่งไปให้ดูเหมือนกันครับ
นะครับ เออเดี๋ยวจะ
เดี๋ยวจะเอาไว้ให้ดูในคลิปของบุญชูเลยครับ
ครับผมอ่ะผู้ใดมักงวดเฟรมใหญ่กับตัวนี้เลยพี่น้องครับ
ใหญ่จริงครับ
โค้งสร้างใหญ่นะครับเนาะมาเบิ่งตัวจริงเดี๋ยวจะให้เบิ่งอ่ามุมกว้างๆนะครับนี่อ่ะ
ดูพอแยกลูกไปแล้วเห็นไหมครับลำตัวเขาเริ่มเริ่มเต็ม
เริ่มอ้วนกว่าเก่าเนาะพี่น้องครับ
ครับ ตอนที่บุญชูเห็นอยู่ที่เสาจะยังไม่เต็ม
ครับ ตอนไหนมาถ่ายคลิปก่อนยังมีลูกอยู่บ่ทันได้เต็มปานนี้นะครับ
ครับ
ผมนึกว่าพี่ต้นเอามาใหม่ก็ยังถามอยู่ตัวใหม่พี่ต้นบอกบอกตัวเก่านะครับเอาตัวนี้ตัวนี้พี่ต้นเปิดเท่าไหร่ครับ
ใช่ครับ เปิดไว้หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพันครับ
แสนห้าหมื่นห้าพันนะครับเด้ออันนี้คือว่าเฟรมใหญ่
ย้ำนะครับท้อง ซี ที หนึ่งทับเจ็ด แยกเพศนะครับน้ำเชื้อหมื่นหกผมใส่ไปนะครับทีแรกว่าจะเก็บไว้ดูเองนะครับ
ครับ เฉพาะ ครับผมอ่ะเฉพาะค่าน้ำเชื้อก็หมื่นหกแล้วนะครับเนาะ
ครับ
อ่ะนี่นะครับ
ใครที่ตั้งตั้งฟาร์มใหม่ๆผมบอกเลย
ครับ
เหมาะที่ไปเป็นแม่บล็อกเลยครับตัวนี้
ครับผมอ่ะนี่เบื้องแนวหลังเบื้องมุมนี่นะครับเด้อเบื้องชัดๆเลยผู้ใดหาแม่บอกเฟรมใหญ่กับตัวนี้บ่ควรพลาดครับผม
เนี่ยบุญชูลองมา ถ่ายตรงไอ้มาถ่ายตรงข้อขาดูนะครับ ข้อขาเขาจะใหญ่มากนะครับ
อ่ะ ครับ
เป็นวัวที่ข้อขาดีวัวสูง ส่วนใหญ่จะเป็นข้อสิงข้ออะไร
อ่ะ
แต่ตัวนี้ดูนะครับ
อันนี้คอบสิงนะครับพี่น้อง
ครับ ข้อสวย
นี่แล้วก็เป็นงวดไอ้ตัวสูงใหญ่แล้วก็หางยาวพร้อมนะครับเด้อ
ใช่ครับ
นี่เป็นบัวหางยาวเอาแสนห้าหมื่นอ่า
ห้าพันหนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพันครับ
ห้าพัน ห้าหมื่นห้าพัน
ตัวหูติดโบ๊ทนะครับ ครบจ่ายลูกมาแดงมากเลยนะครับ
ครับแล้วพี่ต้นชุดนี้นี่มีประกันซื้อลูกคืนป่ะครับปีหกเจ็ด
หกเจ็ดก็ซื้อถ้าใครจะขายผมซื้อให้ครับ
ตอนนี้
ซื้อในราคาตามท้องตลาดเลยนะครับ หมายถึงว่าถามว่าใครอยากให้ผมไปซื้อโทรหาเรียกได้นะครับ
อ่า อ่าแต่มีลูก
รับซื้อคืนให้
สวยๆแบบนี้นะครับเนาะ
ครับ
อ่ะเดี๋ยวให้ดูอีกข้างหนึ่งครับ อ่ะนี่
แล้วก็เป็นวัวที่เชื่องมากนะครับ วัวใหญ่ๆใครบางคนกลัว
เชิงเชิง
ว่าวัวใหญ่
อ่ะนี่นะครับเด้อมาเอาผู้ใดมาง้อใหญ่ตัวนี้เลยพี่น้อง อ่ะจะให้เบิ้งอีกข้างหนึ่งนะครับเนาะ เออนี่ก็ต้องยามันตีมันถีบพี่น้องอ่ะนี่จับหมุนให้นะครับเนาะ เออ นี่ ตึ๊บ นี่
ท่วมท่วมหัวคนผลัก
สวมหัวเบิ้งสังเกตเออเบิ้งพี่น้องครับ
ดูครับ
พี่แล้วพี่แล้วก็สูงร้อยหกสิบกว่านี่ นี่เบิ้งด้านนี่แข้งขาใหญ่
ดูให้ดูชัดๆครับ
เอา ผู้ใดมักงัวใหญ่กะตัวนี้แหละครับพี่น้องครับจากต้นธรฟาร์มแล้วก็ผู้ใดถ้าเบิ้งอ่างัวเตือนลอยในราคาลูกผสมเดี๋ยวคลิปต่อไปเด้อครับเด้อ อ่ะนี่เบื้องหน้าตาขอบหูดำ
ดูหน้าเขาสวยมากครับ เขาเป็นตัวตัวเขาเป็น ซี วาย ศูนย์เก้าหก
ซี วาย ศูนย์ เก้า หก นะครับเนาะ อ่ะนี่เบื้องเล็บไกลๆนี่เล็บก็ดีๆเลยนะครับเนาะงัวใหญ่ อ่ะนี่แหละยังที่บอกการดูแลอยู่นี่ก็บ่ต้องห่วงครับพี่น้องครับ
วัคซีนอะไรทำหมดแล้วนะครับ ลัมปีปากเท้าเปื่อยฉีดให้เรียบร้อยครับ
ครับ คอกนี่มีแต่ดินทรายเด้อครับนอนเป็นเปลี่ยนสะอาดปานมานอนฟูกสบายแล้วครับเดี๋ยวต้องติดแอร์ด้วยเนี่ย อ่ะนี่แหละครับผมต้นธรฟาร์ม ส่วนลูกผสมกันน่าจะมีให้แค่นี้นะพี่ต้นเนาะ
ครับ
ครับผม อ่ะเลือดร้อยดูคลิปต่อไปครับเลือดร้อยนี่ในราคาลูกผสมมีเด็ดๆไหมพี่ต้น
โอ้เด็ดทุกตัวครับ สายพันธุ์ดีๆทั้งหมดมี สี่สามห้า หนึ่งทับเจ็ด เอ่อลอนโคห้าสามเก้า
อ่ะ
ใครที่ผสมไว้เดี๋ยวรอดูนะครับร้อยทับแปดอย่างเงี้ยครับ
ครับผม อ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ